อ๋อสั้น สั้นเธอเลยมาได้ไงยัง เอิ้นพี่น้องมาเนี่ย บ่เปะบ่ยัง ตามมาเจอกันนะครับผม ขอบคุณครับ ทำไมไอ้รับพี่ชอบอันนี้เขาบ้าง เขายับเปอร์ ยับเปอร์ใช้ยายอยู่ครับตรงนี้เอาไว้น้องก็ได้ นี่ครับผม กำลังครับกำลัง standby นะครับผม สวัสดีครับแม่แตม กำลังตั้งของครับ กำลังจะเตรียมความพร้อมนะครับบรรยากาศหน้างานครับ นี่คนเยอะอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีเล่น พี่มนต์แคนเล่นอยู่ใกล้นะครับผมเบอร์หนึ่ง ประเทศไทยพี่น้อง อยู่ใกล้กัน คนเยอะนะครับแต่ก็จะไม่หนาเท่าไหร่นะครับผม โอ้ย เอ๊ะหนังเขาไปไล่สวนเลยเปิดประตูนะ
ดัปเปอร์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฝากไว้ก่อน
ใครอยู่หน้างานกดหนึ่งนะครับโอ้เขาจะได้ยินบ่ล่ะ
ไม่มากดหนึ่ง
นี่
พี่น้อง คืนนี้มาให้กำลังใจพวกเขาโตเกียวมิวสิกนะครับผมไปทำการแสดงเรา4 ทุ่มตรงเป็นต้นไปเด้อ
รอลิงก์นานแล้วค่ะเดี๋ยว
บ่มีลิงก์นะครับมือเนี่ย อ๋อลิงก์จริงๆ
เราไม่ได้ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับวันนี้ คนเยอะใช่ครับ ปะทะไอ้มอนแคนครับพี่น้องวันนี้ไอ้มอนแคนเล่นอยู่ใกล้ๆเบอร์หนึ่งประเทศไทยเลย คนก็อาจจะบางๆนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ ท้ายๆ พี่มนแคนเขาอยู่ที่หนึ่ง
บอดอก FC โตเกียวน่ารัก วันนี้แบบ มันมีแบบบ้านทางคุณแบบว่า ไอ้กี้พี่แม็กบ้านทางน้องไอซ์บ้านทางเปิดกับให้กำลังใจบ้านทางบอสบ้านทาง นี่นะครับผม
ออกมาเยอะๆนะคะ
ร่วมกับ FC โตเกียวมิวสิกครับให้กำลังใจ
นี่ เฮ้ยมีคนกดหนึ่งอยู่แสดงว่าเพิ่นได้ยินอยู่เด้
แน่นอนครับผม 4 ทุ่มตรง นะครับ
<laughs>
ถ้าฟังลำแหล่สามซ่าเอ้ยลำแห่สามซ่าน้องอาก็มาเห็นมือแล้ว
เสิร์ฟนิดนึง
อายอนแต่แม่เอวกลมสิมาตีแถลงเบิ่งตรงบ่มีพลาด
เฮ้ยคนกด หนึ่งเยอะอยู่นะนี่ กดหนึ่งกดสองกดสามเอาโอเคครับพี่น้อง อย่าไปว่าเบิ่งไปเบิ่งนั่งพี่ก่อนกสิได้ผมกสิได้ standby stand เบอร์แล้วครับ บรรยากาศนะครับผม เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ ร้านใหญ่มากนะครับตลาดมหาโพธิ์นะครับ ร้านใหญ่แห้งพี่น้อง เริ่มแสดง เดี๋ยวยังน้อยผมมีลงไลไป standby แล้วครับผมพี่น้องจะลงไลไป standby แล้ว มาเด้อครับผมตลาดมหาโพธิ์นะครับฉะเชิงเทราครับพี่น้อง ออกมาเจอกันนะครับผมกดหนึ่งรักโตเกียวครับผม FC เอา
ได้หรือยังเอ่ยคุณพี่คะ รบกวนพี่ยืนขึ้นค่ะ ส่งหัวหน้าเผ่ายืนขึ้นค่ะคุณพี่ รบกวน
ดูบัตรแล้ว
ชูมือขึ้นค่ะคุณพี่คะในมือไม่มี
ครับเดี๋ยวแอดมินดำเนินการให้ด้วยครับ
4 คูปอง 4 รางวัลค่ะจะได้รับเป็นแก้วเบียร์จากโรงเบียร์เยอรมัน
รายการนะครับก่อนไลฟ์นะครับผม ยังไม่ไปแล้วพี่น้อง คนเยอะนะครับผมวันนี้ ถือว่าพ่อขี่ไล่ครับผมพี่น้อง
ได้4 คูปองแล้วเอ่ย
เครับผม
นะคะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะกับเบียร์คาราบาวตะวันแดงทั้ง6รสชาติค่ะที่พี่สามารถทานรสชาติ
โอ้ยกองคนครับกองคนเนี่ย มาถ้าอวยไปใส่ บรรยากาศนะครับผม
เราจะแจกเป็นแก้วเบียร์จากโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงค่ะ
มาไล่ให้ดูนิดๆนะครับผมพี่น้อง อ๋อพี่น้องวันนี้อยู่ร้านตลาดมหาโพธิ์ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรานะพี่น้อง ฉะเชิงเทราครับผมโอ้ บอกกับพ่อ ความสวย ฝากด้วยเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผม เสร็จคืนนี้แล้วเราก็จะ ตีรถกลับขอนแก่นเลยนะครับผมเพราะว่า เราซ้อมงานซ้อมเรารอเราอยู่นะครับผมเพราะไก่เปิดวงแล้วพี่น้อง ต้องเป๊ะต้องเลิศต้องปังนะครับผมโตเกียวปีนี้
ครั้งที่สองได้แก่คูปองหมายเลข
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้ที่ตลาดมหาโพธิ์ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา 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 ทีมนักดนตรีก็จากพี่ก๊อฟหลังมอนะครับผม ทีมนักดนตรีจวดแน่นอนมื้อนี้ แม่นครับ พี่มนต์แคนอยู่ตลาดโรงสีใกล้ๆ กันครับ วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะอยู่นะครับผม เพราะอะไร ถ้าข่อยเนี่ย มา มา มาครับผม รีบมานะครับผม บัดนี้ผมมีลงไลฟ์เลยนะครับผม บัดนี้ เอาอีก 1 นาที เพราะว่าจะไปเตรียมของไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ ย้ำอีกรอบนะครับ ที่ตลาดมหาโพธิ์ฉะเชิงเทราเด้อพี่น้องเด้อ ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราครับผม
8843 ค่ะ